สวัสดีครับวันที่สิบสองผม มาอีกแล้วผมบาสเกตบอลหญิงครับผม อ่าโคราชโคราชสีฟ้าผมชุดดำสุรินทร์ครับผม มาแล้วครับ โคราชยาโมยาโมยาโมไปแล้วยาโมไปแล้วผม ยาโมไปแล้วยาโมยาโม ยาโมโบหก สุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์ไปแล้วทันไม่ทันสุรินทร์สุรินทร์โอ้ย ทุ่มเทผม หลุดกรอบเลยครับ สุรินทร์สุรินทร์เบอร์แปด สุรินทร์เบอร์แปดครับผม อ่าสุรินทร์ครับผมบาสเกตบอลครับสุรินทร์เกมครับครั้งที่สามสิบเก้าครับ เยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบเก้าครับโคราชครับผมโคราช โคราชครับผมโคราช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 ไม่ผ่านสุรินทร์ครับผมสุรินทร์ชุดดำสุรินทร์โยศโอ้โห สุรินทร์สุรินทร์ ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย สุรินทร์ครับผมสุรินทร์ คะแนนขึ้นยัง คะแนนได้ยัง ฮึบ โคราชครับผมสีฟ้าโคราช ยาโมยาโม ยาโมทำไงยาโม ยาโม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 ขึ้นไหมไหมขึ้นไม่ได้ไม่ผ่านผมสุรินทร์ครับผมสุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์ อือหือ บาสเกตบอลหญิงครับผมสนาม สามเหลี่ยมครับผมเทศบาลใจกลางเมืองสุรินทร์ครับผมบรรยากาศ มามาดูน้องๆครับผมมาส่งกำลังใจน้องๆ โคราชครับผมโคราช โคราชมีอะไรดี <laughs> ปราสาทหินพิมายเหรอ มีอะไรอีกโคราชนะส้มตำดิส้มตำโคราชส้มตำส้มตำตำโคราชตำโคราช อันนี้สุรินทร์ครับผมสุรินทร์มีอะไรดีข้าวหอมข้าวหอมมะลิอ่า เสร็จข้าวหอมมะลิครับผม โคราชครับผมโคราชสีฟ้าสีฟ้าโคราชสีฟ้าโคราชโคราชโคราช โคราชครับผมโคราชสุรินทร์ขึ้นนำผมสุรินทร์ขึ้นนำ สุรินทร์ได้สามสามโคราชตามครับผมโคราชเก้า โคราชจะชูดได้ไหมโคราชเบอร์สิบสองโคราชเบอร์สิบสอง หลานยาโมหลานยาโมทำไงหลานยาโมทำไงหลุดมือหลานยาโม อ้าว โคราชมีอะไรดีผม ขนมจีนโคราชเหรอ <laughs> ขนมจีนตลาดแม่จิมเล้งเหรอ โคราชมีอะไรดีครับผมโคราชอ่าคอมเมนต์มาหน่อยครับผม บรรยากาศบาสเกตบอลครับ อ่าเยาวชนแห่งชาติครับผมครั้งที่สามสิบเก้าสุรินทร์เป็นเจ้าภาพครับบรรยากาศ มาส่งกำลังใจครับผม เออตัวเล็กตัวเล็กผมเล็กพิคิโนผมโคราชนี่แก๊ป ไม่ได้ไม่ได้ สุรินทร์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 ชุดดำไปแล้วไปแล้วเบอร์แปดไปแล้วนี่ไปแล้วเบรกโอ้ย หลุดครับผมหลุดโค้ง สุรินทร์สุรินทร์ทำไงสุรินทร์ เล่นเป็นทีมเล่นเป็นทีมเล่นเป็นทีมดิเล่นเป็นทีมไม่เล่นคนเดียว เล่นหลายคนไม่เล่นคนเดียวชุดเลยนั่นแหละกล้าเล่น กล้าเล่นครับผมกล้าเล่นกล้าเล่นโคราชโคราชอยู่ทางไหนโคราชไปทางไหนโคราชไปทางไหน โคราชอยู่ทางไหน อ่า โคราชมีอะไรดีครับผมโคราช คอมเมนต์มาหน่อยครับโคราชมีอะไรดี <laughs> ส้มตำโคราชเหรอ ตำโคราชอร่อยนะครับ บรรยากาศครับผม ก็ยังไม่มีผู้ชมนะก็มีนักกีฬาผม ประมาณนี้ บรรยากาศไปแล้วครับโคราชโคราช หลานย่าโมหลานย่าโม หลานย่าโมทำไง อ่าหลานย่าโมผมตามอยู่ครับผมตามอยู่เก้าสุรินทร์สามสิบสามครับผมเจ้าภาพเจ้าบ้านนะเจ้าบ้าน เจ้าบ้าน อ่า เอาละครับ โคราชตัวเล็กโคราชตัวเล็กครับผม โคราชตัวเล็กโคราชตัวเล็กโวยวายเพื่อนอยู่ไหน <laughs> โดนตัดไปแล้ว โคราชครับผมโคราช หลานยาโมผมหลานยาโมเบอร์สิบหก ยาโมยาโมยาโมอยู่ไหน หลานยาโมอยู่ไหนเบอร์สิบเอ็ดสิบเอ็ดทำไงทำยังไง ไม่ได้ ไม่ได้ครับผม ผู้หญิงตัวเล็กนะครับผมเยาวชนนะบาสเกตบอล <coughs> เยาวชนครับผม อ่าโคราชจะชูตครับผม ชูตได้ไหมครับผมชูตได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหม เอ้ย ยาโมไม่มาผม ยาโมไหมยาโมหลานยาโมไหม หลานยาโมทำไงหลานยาโม จะลงไหมไม่ได้ครับผม สุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์ เจ้าถิ่นไปแล้ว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 เรียบร้อยสวยงามกิ้งกันเลยครับผม โอ้โหสนุกครับผมสนุก ไปแล้วครับผม ไปแล้วสนุกครับผมบาสหญิงสนุก ก็จะประมาณว่า <laughs> ผู้หญิงผู้หญิงครับผมสนุกครับผมดูนี่ลีลาลีลาหักหลบหลานยาโมหักหลบ เลี้ยวเล่นงานเป็นทีมทำงานเป็นทีมเป็นทีมทีมเวิร์กทีมเวิร์กไม่ลงครับผมไม่แม่นครับผมเออได้ครับผม ได้สิบแล้วครับ สิบแล้ว สามสิบห้า อ่าคะแนนไม่ไม่ขยับฮะ อ่าบรรยากาศครับผม ใช่ไหมผมดูผิดเหรออ่าขึ้นแล้วครับคะแนนขึ้นแล้วสิบเอ็ด สามสิบห้าครับ โคราชตามผมสุรินทร์นำสามสิบห้าครับ บรรยากาศวันนี้ วันที่สิบสองพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม ธันวาคมสิสิบสองธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับสิ้นปีแล้วครับส่งท้าย สุรินทร์เกมครับกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบเก้าจังหวัดสุรินทร์ครับผมมามาดูกันมาส่งกำลังใจน้องๆวันนี้ร้อนกันครับผม <laughs> ร้อนต้องพัดเลยฮะเนี่ย ต้องพัดเลยครับ สุรินทร์ครับชุดดำครับสุรินทร์น้องๆ เดี๋ยวจะปั้นน้องพลอยมามาเป็นมาแข่งลงแข่งกันครับผม <laughs> น้องพลอยชอบเล่นบาสครับผมน้องพลอย นางชอบมากเลยจะยัดห่วง นางชอบฟุตบอล นางชอบบาสอยู่ อยู่บ้านก็ชอบเล่นจังเลยวันนี้ไปโรงเรียนครับผม ไม่ได้มาด้วย อ่าสุรินทร์เจ้าภาพเจ้าบ้านสามสิบห้าโคราชตามผมโคราช โคราชหลานยาโมสุรินทร์สุรินทร์เปิดครับผม <coughs> สุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์ไปฟิวฟิวฟิวหลุดได้ไหมไปดิไปดิไปดิขึ้นไป ส่ง ชูด ชูดเอาไหมเอาอีกหนึ่งแต้มเจ้าบ้านเจ้าของสนามได้เปรียบครับผมเจ้าบ้านได้เปรียบ อ่าเจ้าบ้านได้เปรียบครับ อึบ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  ไปไปไป โคราชอ้าวสู้สู้ สุรินทร์สุรินทร์ผมสุรินทร์สุรินทร์ขึ้นขึ้นชุด ชุดได้ไหมส่งดิ ไม่ส่ง ส่งให้เพื่อนดิไม่ส่งครับผม เอาไม่ได้